สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเอ่อ ปลูก ผักสลัดโดยวิธีไฮโดรโปนิกส์นะคะ อ่ะขั้นแรกเลยนะคะ เราก็เตรียมน้ำใส่ตัวเอ่อ ที่ใส่ไอศครีมที่เราเอ่อกินไอศครีมเสร็จแล้วเนาะเราก็มาใส่น้ำ อ่ะขั้นตอนต่อมา เราก็เอา อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเอ่อฟองน้ำนะคะ ที่ซื้อมาสำเร็จรูป ในนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีกรีดให้เป็นรอยอยู่แล้ว อ่ะ อันนี้เราจะสาธิตหนึ่งอันเนาะ ดึงออกมาเลย ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เอาฟองน้ำนะคะ มา บี้ ลงไปนะคะ เพื่อให้เอ่อมัน ซับน้ำ อ่า โอเค โอเค ถ้าซับน้ำแล้วมันก็จะหนักจะไม่ลอยเหมือนเมื่อกี้นี้ละ อ่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็เอาเมล็ดใส่ลงไป อันนี้ที่ซื้อมานะคะ ก็จะมีผักคอสนะคะ แล้วก็กรีนโอ๊ก นี่ แกะออกมานะคะ มันก็จะ อยู่ในถุงนะคะ แล้วก็มีสารกันชื้นอยู่ อ่า โอเค อันนี้จะเป็น เอ่อ ผักคอสนะคะ จะวาดรูปไว้ในนี้เอา ค่ะ อันนี้ปลูก เอง ปลูกทานที่บ้านเอง ไม่ได้แบบคิดว่าจะขายอะไร ก็เลยแบบ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนแบบวิดีโออื่นที่แบบ อันนั้นเขาจะจริงจังไป ค่ะ อันนี้ก็มาเป็นเมล็ด มาเป็นเมล็ดนึงเนาะ เราก็หยิบมาใช้มือเอา เราไม่ได้ใช้ที่คีบ โอเค แล้วเราก็ยัดลงไป ประมาณนี้ ก็ยังเห็นอยู่ ไม่ต้องลึกมากนะ เดี๋ยวเขาจะไม่โต อ่ะ โอเค แล้วก็แช่น้ำไป อ่ะ อันนี้เสร็จละ พอ อันนี้เราทำหลายๆอันนะ อันนี้เราเอาให้ดู มันจะมีผักคอส ผักคอสจะเป็นสีขาว แล้วก็กินโอ๊กจะเป็นสีน้ำตาล นี่ เรามาทำให้ดู อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผ่านไป สามสี่ วันแล้วเขาจะเป็นยังไงกัน พอผ่านไป สามสี่ วันนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาก็จะมีใบขึ้นมา อ่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นผักอะไร แต่มีใบขึ้นมา ตอนแรกเขาก็จะมีสองใบ ถัดไปเขาก็จะมีสามใบ อันนี้ก็ เก็บไว้ในที่ลมพัดผ่านนะคะ แต่ว่าไม่ ไม่มีแดดหรือว่าแดดอ่อนๆก็ได้ เออ ถ้าเป็นแดดอ่อนๆเห็นไหมคะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสีเขียวแล้ว มันจะยัง มันจะไม่ใช่เขียวอ่อนอะ มันจะเป็นเขียวเข้มอะ เพราะว่ามันโดนแดด อืม อันเนี้ยเห็นไหมคะว่ามันจะ เล็กๆ อันเนี้ยกำลังงอกเลย อ่า พอมันเป็นแบบเนี้ยสามใบแล้ว ก็จะเอาใส่ใน เอ่อ กระบะเพาะ ที่มีน้ำผสมปุ๋ย A กับ B นะคะ อ่า ดูกัน เนี่ยค่ะ อันนี้มันจะเป็นกระถางต้นไม้แบบรางหมู อันเนี้ยไม่ซื้อที่ทุกอย่าง ยี่สิบ บาท แต่ว่าเขาขาย ยี่สิบห้า บาท ป้ายยังติดอยู่เลย อ่า ซื้อมาใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยมันจะมีรู เราใส่น้ำ มันจะต้องไม่มีรู ไม่งั้นน้ำ ไหลเละแน่นอนค่ะ ไมก็เลยเอา กาวปืนนะคะ ที่มันเป็น หลอดๆอะ ยิง ยิงให้มัน ปิดช่อง อืม พอยิงไปแล้วใช่ไหมคะ ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง พอยิงไปแล้วก็ลองทดลอง เอ่อ เอาน้ำใส่ดูว่ามันยังมีรอยรั่วอยู่ไหม ถ้ามันมีรอยรั่วอยู่ก็ ยิงตรงที่มีรอยรั่ว แต่ถ้าไม่รู้ก็เนี่ย ไม่ใช้แบบเนี้ย เนี่ย ไม่เอาฟิวเจอร์บอร์ด ที่ตัดเป็นเหมือน ที่รองตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะมีที่รองตรงนี้เพื่อให้ เอ่อ เอาต้นอ่อนมาใส่ได้ อ่ะ แล้วก็ไมค์ก็เอาอันเนี้ย ทากาว แล้วก็ติดฟึบลงไป แล้วมันก็ไม่รั่ว <laughs> ไม่รั่วแล้วนะคะ เราไปดูว่าถัดมาแล้วมันจะเป็นยังไง อ่ะ พอเรามีอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขั้นต่อมาคือ เราก็จะต้องมีนี่ ฟิวเจอร์บอร์ด ฟิวเจอร์บอร์ดเอามาทำอะไร เราจะมา อ่ะ เป็นที่ วางของ กระถางต้นเพาะที่เราทำ นี่จะเป็นแบบนี้ ชึบ อืม ต่อมานะคะ เราก็จะต้องมีน้ำ ปุ๋ย นี่ไม่ใช้เป็น เอ่อ แกลลอน จะเรียกว่าแกลลอนดีไหมเนี่ย <laughs> ของน้ำเซเว่นนะคะ ที่เรา เอ่อ ซื้อกินกันมา อ่า อันนี้มันจะบรรจุ หก ลิตร อ่า เราจะทำยังไง อันนี้เป็นน้ำที่ผสมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการเอาไปใช้ระดับหนึ่ง ขั้นแรกเราก็ใส่น้ำเข้าไปนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เกือบเต็ม อืม ขั้นตอนต่อมานะ ใหม่ก็เอา นี่ อันนี้เป็น อันนี้เป็นปุ๋ยที่ซื้อมา เป็นปุ๋ย A กับ B A กับ B นะคะ อ่า อันเนี้ย แล้วแต่ยี่ห้อนะ ยี่ห้อนี้ก็คือน้ำหนึ่งลิตร ใช้ ห้า มิลลิลิตร อ่า ไม่มีหลอดฉีดยาเนาะ น้ำหนึ่งมิลลิ หนึ่ง น้ำหนึ่งลิตร ใช้ห้ามิลลิลิตร น้ำหกลิตรจะใช้กี่มิลลิลิตร ใช้สามสิบ มิลลิลิตร อ่ะ ไมก็ใช้หลอดฉีดยาเนี่ยดูดมันขึ้นมาจนถึงสิบ สามครั้ง ก็เป็นสามสิบถูกต้องไหมคะ พอเราใส่เสร็จนะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมง เพราะอะไรเราถึงไม่ใส่สารละลาย B ไปลง ลงไปเลย เพราะว่าพอ ถ้าใส่เข้าไปรวมกันอะมันจะเกิด มันจะมีการตกตะกอนเกิดขึ้น แล้วเหมือนกับว่าสารละลายมันจะแบบ ไม่ดีอะเหมือนแบบว่ามันจะดีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เออ ก็จะทิ้งไว้สี่ชั่วโมง พอทิ้งไว้สี่ชั่วโมงเสร็จไมค์ก็ ใช้สารละลาย B ในอัตราส่วนที่เท่ากันก็คือน้ำหกใช้ทั้งหมด สามสิบ สามสิบ มิลลิลิตร อ่ะ มันก็ฉีดลงไป ฉีดลงไปปุ๊บ มันก็จะได้เป็นสีนี้ขึ้นมา พอเราได้อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็เอาน้ำอันเนี้ยเทใส่เข้าไปในกระบะเพาะ แล้วก็ เราก็จะมี ก็จะซื้ออันนี้มา ไม่แน่ใจว่ากี่บาท อืม เราก็ซื้ออันนี้เข้ามาเนอะ แล้วก็อันนี้จะสาธิตให้ดู หนึ่งต้นละกัน ตรงไหนดี อ่ะ ไว้ตรงนี้ อ่า ไมค์ก็จะใช้อันนี้เนอะ ขึ้นมาแล้ว วิธีการใส่ที่ถูกต้องนะคะ ต้องใส่จากด้านล่าง อืม เพราะว่าถ้าใส่จากด้านบนแล้วเราดึงขึ้นมาตรงเนี้ย เขาจะมีรากเล็กๆ มันก็อาจจะขาดได้ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า <laughs> อ่า พอเป็นแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อมาคือเราก็ เราก็เทน้ำ เทน้ำแป๊บนึง อืม อันนี้ ขั้นต่อมานะ เราก็ตัดฟิวเจอร์บอร์ดให้ขนาดพอดีตรงนี้ อ่า แล้วจะกะยังไง ระยะห่างระหว่างวงกลมสองวง อ่า ไมค์ก็จะได้ประมาณ เท่านี้นะคะ สิบสาม อันนี้ เอ่อ ห่างกัน สิบสาม เนอะ เป็น เอ่อ วงกลมข้างนอกนะ ไม่ใช่จุดศูนย์กลางสองอัน เป็นวงกลมข้างนอกห่างกันประมาณ สิบสาม หรือว่าห่างกัน สิบ ก็ได้ อันนี้ไมค์กะเอาอะ ไมค์ไม่ได้วัดไม้บรรทัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วเราจะตัดวงกลมขนาดไหนดี ขั้นแรกนะคะ ไมค์ก็เอากระถางที่เรามีเนี่ย วัด วัดลงไป แล้วก็เอาไม้บรรทัด เอ้ย เอาดินสอวาด วาดปุ๊บแล้วเราก็ตัด เอาคัตเตอร์ตัดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตัดตรงรอย ซะทีเดียวนะ เพราะไม่งั้นมันก็จะใหญ่เกินไป เราก็ต้องกะ ให้มันเข้ามาอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่พอดี เราจะมาดูกันว่าใส่พอดีไหม อ่า ใส่พอดีเป๊ะเลย มิดพอดี <laughs> ไม่ร่วงนะคะ ไม่ร่วงลงไป มัน มันจะเสียของมากเลย ถ้าเราตัดแบบเยอะ อันเนี้ยเราก็จะกะให้ตรงเนี้ยให้ตัวฟองน้ำอะค่ะ จุ่มน้ำ พอดี จะรู้ได้ยังไงก็คือลองส่องจากรูอื่นดูว่ามันตรงไหมหรือไม่ก็ถ้าเรายกขึ้นมานะคะ แล้วมีน้ำหยดแบบเนี้ย ก็แสดงว่ามันโดนน้ำ อืม พอเราทำแบบนี้เสร็จใช่ไหม ถ้าเรามีครบ หกอัน แล้วก็เอาใส่ครบหกอัน อ่ะ ไมค์จะพาไปดูนะคะ อันที่ครบหกอันแล้ว อ่ะ อันนี้ ครบหกอันแล้ว ใบก็ยังเล็กๆอยู่ อันนี้ไมค์ก็จะมาตั้งตรง ระเบียงบ้านนะคะ มันก็จะโดนแดด เล็กน้อย คือจะโดนแดดช่วงเช้า แดดช่วงเช้าจะดีกว่าแดดช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่าแดดช่วงบ่ายมันจะร้อนเกินไป เออ พอเราทำอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แบบนี้ในกรณีที่ผ่านมาอีกประมาณ สี่ห้า วัน เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะว่าใบอ่ะมันจะใหญ่ขึ้น ต้นมันจะโตขึ้น แล้วมันก็จะมีสีเขียวเพิ่มขึ้น อ่ะ พอเราเอ่อไว้อย่างนี้ไปสักพักนะคะ เราก็ต้องมาดูน้ำ ใน ใน เอ่อ ในที่ใส่ของเราอะว่า ว่าน้ำเป็นยังไง น้ำพอไหม ถ้าน้ำไม่พอเราก็เอาปุ๋ยมาใส่เพิ่มนะคะ อืม พอทำไปอย่างนี้สักระยะหนึ่งนะคะ มันก็จะโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยสวยอะ เพราะว่าอันเนี้ยไม่ไป ไปทำให้เขาโดนเคมีอะ โดนสารเคมีจากสี ก็คือไม่มีการก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ใส่อยู่ใน อยู่ในถังอันนี้นะ แต่เขาใส่ในถัง ไอศครีม ซึ่งถังไอศครีมอะมันเป็นสีใสๆ สีขาวๆใช่ไหมคะ พอมันเจอแดดอะ มันจะมีการตกตะกอนเกิดขึ้น พอตกตะกอนอย่างเงี้ย มันก็จะมีตะไคร่น้ำข้างใต้ ซึ่งแบบ ไอ้ตะไคร่อะมันจะเหมือนแย่งสารอาหารกับผักสลัดอะ ไมค์ก็เลย เลือกที่จะเอาสีน้ำตาลนี่แหละมาทา แต่ว่าไมค์ทาข้างใน ไมค์ไม่ได้ทาข้างนอก พอทาเสร็จแล้วใช่ไหม เอาน้ำปุ๋ยใส่ เอาผักใส่ อื้อหือ เกือบจะตาย ลักษณะมันก็เลยไม่ค่อยสวยมากนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยไมค์ทำไปแล้วล็อตหนึ่ง เอาไปกินหมดแล้ว แล้วก็เอาไปแจกเรียบร้อยแล้ว อืม อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่วันอะ กะระยะเวลาเอากันละกันเนาะ <laughs> ประมาณสองเดือนมั้ง ประมาณสองเดือน หรือเดือนกว่าๆเนี่ยค่ะ เราก็สามารถเก็บกินได้ละ โอเค ถ้าเอ่อมีใครนะคะ ลอง ทำตามแบบที่ไมค์หรือว่า มีเทคนิคดีๆนะคะ เราก็มาแชร์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ